ฟื้นฟูธุดงค์ได้หรือ
เข้าใจผิดเรื่องธุดงค์ มีไหมคะเหตุการณ์ในครั้งพุทธกาล เพราะฉะนั้นจะไปฟื้นฟูอะไร ไม่เคยมีมา ไม่ใช่ฟื้นฟูค่ะแต่เป็นการเติมแต่ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการฟื้นฟูสิ่งที่ไม่มีนะคะเช่นการเดินเป็นหมู่และกล่าวว่าเป็นธุดงค์แต่สิ่งที่เคยมีแล้วในอดีตก็คือว่าการเข้าใจพระธรรมการฟังพระธรรมสนทนาธรรมศึกษาพระธรรมอันนี้ค่ะหายไปเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะฟื้นฟู
เป็นอันตรายมากเกี่ยวกับการที่ว่า พระที่มาธุดงค์แล้วไม่ได้รู้พระธรรมวินัย ซึ่งผมประสบพบเมื่อ3 ปีก่อนนี้ พระธุดงค์ประมาณสัก200รูปเดินทางผ่านเส้นทางที่หนองยะปล้องที่ผมอยู่ 1. การเดินของท่านก็ไม่ได้มีอาการสำรวม 2. ท่านก็เดินไปดื่มน้ำไป 3. ไม่ได้อยู่ในลักษณะของผู้ที่มองไปแค่ใกล้ๆสายตาท่านก็สอดสายไปทั่วๆแล้วก็มีการชักชวนช่วยบริจาคปัจจัยให้กับพระธุดงค์พวกนี้สิ่งที่พบเห็นเนี่ยก็ไม่ถูกต้องและไม่ได้ทำความเจริญให้พระพุทธศาสนาในทางที่ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นบุคคลใดนะคะไม่ได้เข้าใจพระธรรมไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยไม่ใช่พระแล้วก็ไม่ใช่ธุดงค์ด้วย เพราะว่าธุดงค์จะเป็นการขัดเกลากิเลสซึ่ง ไม่มีการบอกกล่าวผู้ใด การเรี่ยไร ก็ไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัย
ท่านก็ไม่ได้มักน้อยสันโดษในการที่จะขัดเกลาแม้แต่บิณฑบาตที่อยู่อาศัย อาหารแล้วก็จีวร ถ้าไม่ได้ศึกษานะคะก็จะไม่ทราบว่าข้อประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
เป็นประโยชน์ไหมคะที่เราจะได้ฟังความจริง ตามพระธรรมวินัยเพื่อที่จะได้เข้าใจถูกถ้าไม่ศึกษาพระธรรมเลยใครจะรู้ก็ต้องเข้าใจผิดหลงผิด คิดว่าเป็นพระธุดงค์
ดิฉันก็เห็นด้วยกับท่านอาจารย์เรื่องของการฟื้นฟูการศึกษาพระธรรมวินัยเพราะว่าชาวพุทธขาดการศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็ประพฤติปฏิบัติในทางที่ผิดแล้วก็ทำลายพระธรรมวินัยด้วยค่ะ
ก็พระศาสนาจะลบเลือนเพราะพุทธบริษัท ที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เข้าใจพระธรรมคนอื่นทำลายพระศาสนาไม่ได้นอกจากพุทธบริษัทที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะ